สวัสดีครับวันนี้นะครับพวกเราทีมงาน Electronic Pro Design ครับนำเสนอชิ้นงานนะครับล่าสุดนะครับเครื่องกระตุ้นไฟฟ้านะครับ เครื่องกระตุ้นไฟฟ้านะครับทำงานนะครับทั้งหมดเนี่ย5โหมดด้วยกันนะครับเราจะมาดูนะครับว่าแต่ละโหมดทำงานอย่างไรนะครับคร่าวๆโหมดที่1นะครับโหมด DF นะครับโหมดที่2 MF โหมดที่3 CP โหมดที่4 LP และก็โหมดที่5นะครับ RS นะครับแต่ละโหมดเนี่ยยังเป็นอักษรย่ออยู่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูรูปคลื่นว่าแต่ละโหมดเนี่ยมันทำงานอย่างไรนะครับเดี๋ยวพอเราเห็นรูปคลื่นเนี่ยเชื่อว่าทุกคนนะครับจะต้องเข้าใจการทำงานนะครับของวงจรคลื่นอีกแน่นอนนะครับครับตัวอย่างนะครับการทำงานนะครับ
การใช้งาน
โหมดที่1นะครับ ผมกดโหมดที่1นะครับ Fix Diphase นะครับ DF ก็คือ Diphase นั่นเองนะครับลักษณะของมันคลื่น Diphase ถ้าเราพูดง่ายๆคือคลื่น Full Wave นั่นเองนะครับถ้าใครเข้าใจเรื่องหลักการ Rectifier ก็จะเข้าใจนะครับเห็นรูปคลื่นนี้มาเข้าใจเลยว่าเป็น Full Wave นะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อนะครับ Full Wave แล้วนะครับก็จะเป็นโหมด2นะครับ MF ก็คือ Monophase นะครับก็เข้าใจอีกว่ามันเป็น Half Wave นะครับ นะครับต่อไปนะครับ จาก Full Wave Half Wave เราก็จะทำการผสมรูปคลื่นนะครับ นะครับทีนี้นะครับ CP นะครับก็คือหลักการมันก็คือจะนะครับ half wave กับ full wave เนี่ยสลับกัน1วินะครับ half wave 1วิ full wave 1วินะครับก็จะเป็นลูกคลื่น CP นะครับ ต่อไปนะครับ รูปที่4นะครับ LP ก็คือ long period ลักษณะการทำงานของ วงจรนี้ก็คือจะทำงานนะครับ half wave 10 วินาที นะครับแล้วก็จะมา full wave 5 วินาที จากนั้นก็จะกลับไป half wave อีก 10 วินาทีนะครับสลับการทำงานนะครับ half wave 10 วิ full wave 5 วินาทีนะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายเลยปุ่มที่ 5 ของเรานะครับ นะครับเราจะมาดูกันนะครับ RS คือนะครับ Synchronous Rhythm นะครับการทำงานก็คือ half wave 1 วิแล้วก็หยุดการทำงาน 1 วิแล้วก็กลับไปทำงานแบบ half wave 1 วิหยุดการทำงาน 1 วิสลับกันไปนะครับ <laughs> นี่คือการทำงานนะครับโดยคร่าวๆชื่อฟังแล้วดูยากนะครับแต่เห็นรูปคลื่นการทำงานแล้วนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนคงจะเข้าใจนะครับ การทำงานนะครับของบอร์ดนี้นะครับก็นะครับง่ายๆนะครับเราจะใช้ SCR นะครับ SCR Rectifier นะครับปกติเราใช้ไดโอด bridge นะครับแต่เรามาเปลี่ยนเป็น SCR เพื่อให้สามารถควบคุมการทำงานนะครับของบอร์ด Rectifier ได้นะครับซึ่งบอร์ดควบคุมการทำงานก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเองนะครับ EProPIC 887 นะครับไม่ได้ขายผลิตภัณฑ์นะครับแค่บอกว่าใช้งานนะครับนะครับวันนี้นะครับทีมงานของเราก็ขอจบการนำเสนอนะครับสวัสดีครับ